สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนซึ่งเป็นคลิปที่หนูได้มาเจอเม้นต์เม้นต์หนึ่งนะคะทุกคนแล้วหนูเองก็เลยอยากจะออกมาตอบนะคะ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่มาเม้นต์ในทางที่แบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะทุกคนวันนี้หนูก็เลยจะมาเคลียร์ประเด็นนี้นะคะ วันนี้นะคะก็พวกหนูเองก็กลับมาจากการที่ว่าได้ไปเที่ยวทะเลอะไรมานะคะทุกคนซึ่งทริปเที่ยวนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะยังงงๆอยู่ หรือว่าบางคนบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยทริปเที่ยวนี้คือแบบเปิดเรียนแล้วไปเที่ยวทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเริ่มแรกเลยนะคะที่อยากจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ คือเม้นนี้ไม่รู้ว่ามีใครเห็นบ้างหรือยัง เม้นนี้นะคะเป็นเม้นของคนที่ชื่อว่าประสบชัยรักไทยมาก เขามาเม้นบอกว่าไม่สงสารพ่อแม่บ้างเลยเหรอครับ ส่งมาเรียนเห็นเที่ยวตลอดทำรายได้จาก YouTube ก็เก็บไว้ในอนาคตบ้างสังขารมันไม่เที่ยงธรรม คงเข้าใจนะครับ ใช่ค่ะ คืออันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะคะ ที่พี่เขาในเมนต์เข้ามานะคะ แต่ก็มีคนอื่นมาเม้นต์บอกว่าเข้าไปอ่านพี่ๆเข้าไปอ่านดีกว่านะคะ ให้น้องเขาไปเที่ยวกับเพื่อนเถอะต่างคนต่างจบแล้ว ไม่รู้จะได้เจอกันตอนไหนอย่าหัวโบราณเลยลุงน้องเขาโตแล้วรู้จักใช้เงินละค่ะหนูขอบคุณสำหรับคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ ที่ได้คอมเมนต์เข้ามานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหนูก็เลยอยากที่จะออกมาตอบนะคะว่าอ่าพวกหนูได้มีการวางแผนการไปเที่ยวยังไง แล้วพวกหนูได้ใช้ตังอะไรแบบไหน ฉะนั้นประเด็นของวันนี้นะคะที่จะมาบอกนะคะว่าที่พวกหนูได้ไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่พวกเราไม่มีเรียนนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงที่ ตรงกับวันพระด้วยแล้วพวกเราก็ไม่มีเรียนแล้วช่วงเปิดเทอมตารางมายังไม่ชัดเจน ก็อาทิตย์แรกคือพูดง่ายๆคือได้เรียนแค่หนึ่งวิชาเท่านั้น คือวันแรกก็คือวันจันทร์ที่ไปเรียนนะคะ แล้วที่เหลือก็ไม่มีเรียนน่าจะเริ่มเรียนก็คืออาทิตย์นี้ที่แบบเริ่มเรียนจริงๆต่างๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทริปเที่ยวนี้ค่ะ พวกหนูได้เตรียมเงินเอง ซึ่งเงินนี้ไม่ได้เป็นเงินที่แบบขอจากพ่อกับแม่มาเพื่อที่จะเอาไปเที่ยว เป็นเงินที่พวกหนูได้เตรียมทุกคนหาเองใช่ค่ะ คือทุกคนหาเงินเอง แล้วทุกคนก็ไม่ได้ขอตังค์พ่อกับแม่เรียนใช่ค่ะ หลักๆเลยทุกคนหาตังค์ด้วยตัวเอง แล้วก็ส่งตัวเองเรียนค่ะ แล้วก็นานๆทีเราได้ไปเที่ยวด้วยกัน ถ้าพี่ๆรู้นะคะ นับตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงหนูปีหนึ่งจนถึงปีสามนี้ แล้วก็พี่เฟยถึงปีสี่ละ พี่ล่ากับพี่เฟยปีสี่แล้วหนูปีสามพี่คิมมาปีสองซึ่งพวกหนูเป็นเพื่อนกัน แล้วทุกคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถมมัธยม แต่ทุกคนมาเจอกันในรั้วมหาลัย ทุกคนได้มาเรียนรู้และได้รู้จักกัน แล้วก็ได้เป็นเพื่อนที่สนิทในมหาวิทยาลัยที่กำลังศึกษาเรียนอยู่ในประเทศไทยค่ะ ใช่ แล้วพวกหนูไม่เคยไปทริปเที่ยวอะไรด้วยกันเลย เวลาที่หนูออกไปข้างนอก บางคนอาจเห็นหนูถ่ายทำคลิป ส่วนมากหนูจะถ่ายทำคลิปไปอยุธยาบ้าง ไปโครงการนั้นนู่นนี่ ซึ่งนั่นมันคืองานของหนูที่หนูจะต้อง เดินทาง ใช่ค่ะ นั่นคืองานของหนูเองค่ะ คืองานของหนูที่แบบจะต้องออกไปอยู่แล้ว ซึ่งหนูจะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็บางครั้งก็อาจารย์ให้ไป อาจารย์จะจ้างไปถ่ายงานบ้าง ไปถ่ายวิดีโอโปรโมท ของโครงการนั้นๆ หนูก็มีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้ด้วย บวกกับการถ่ายคอนเทนต์ และเราก็ได้ค่าแรงนะคะ ได้ค่าแรงมาเป็นทุนเรียน ใช่ค่ะ มาเป็นทุนเรียน มาเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น อ่า ค่าที่พักเอ่ย ค่าอะไรนั่นนู่นนี่ต่างๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะจัดแจงเรื่องเงินได้ ซึ่ง หนูไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่ว่าพวกหนูคือเวลาทุกคนโตแล้ว แล้วทุกคนก็ ก็รู้ว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควร ส่วนเรื่องของการเก็บตังค์ว่าสงสารพ่อกับแม่ส่งเรียน คืออย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนพึ่งพาตัวเองค่ะ พ่อกับแม่เข้าใจว่าอยู่ทางฝั่งลาว ค่าใช้จ่ายในในลาวกับไทย ค่าเงินมันต่างกันนะคะ ใช่ แล้วพวกหนูเองนะคะ ที่ไปที่บอกว่าอุ้ยทำไมไปแบบ สุขสบายเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกหนูก็ เก็บเงินซึ่งแผนนี้พวกเราเตรียมกันนะคะ วางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าโอเคทุกคนเก็บตังค์นะ ซึ่งเปิดเทอมนี้เราจะไปเที่ยวกัน คือกว่าการรายรายได้ของการหาเงิน การหาเงินของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกัน บางคนก็เอ่อ หาเงินไม่เหมือนกัน ทุกคนหาเงินไม่เหมือนกัน วิธีการเก็บเงินของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป ค่าใช้จ่ายแต่ละคน ภาระแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน หน้าที่ของแต่ละคนก็รู้อยู่ว่ามีหน้าที่เรียน แต่อาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างอื่นอีกนะคะ ส่วนตัวหนูเองก็มีหน้าที่รับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวด้วย แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวของหนูด้วย หนูเองก็ไม่ได้ออกมาเล่าหรือว่าอะไรให้ใครฟัง ก็จะมีแค่เฉพาะบางคนที่รู้อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แล้วพวกหนูก็เตรียมกันนะคะ คือเท่าที่พี่ๆดูคลิปหนูมา พวกหนูไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันเลย แล้วก็อีกอย่างพี่เฟยพี่ล่าอีกปีเดียวก็จบแล้ว พี่เฟยนี่ก็คือเริ่มเข้าสู่การฝึกงานแล้ว ก็คงไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ปะ ปะหรือว่าได้มาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คงแบบ หาเวลายากที่จะมาพบปะกัน เพราะว่าพี่เขาต้องลงพื้นที่นะ เพราะว่าพี่เฟยเขาเรียนจิตวิทยา ส่วนพี่ล่าเรียนสายภาษาก็สุดปีสี่แล้วมันก็ต้องเขียนบทจบอะไรมันก็ อืม มันก็จะเรียนเยอะนะคะ ช่วงเปิดเทอมนี้คือยังไม่มีรายงานอะไร พวกเราก็เลยตัดสินใจไปช่วงเปิดเทอม เพราะเรายังไม่ได้เรียน แล้วก็ไม่ได้มีงานอะไรมากมาย ใช่ค่ะ เพราะยังไม่ได้เริ่มเข้าสู่การเรียน อ่า แบบจริงจัง ใช่ค่ะ แต่ต่อไปนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าสู่แบบการเรียนจริงจัง แล้วเราก็คงหาโอกาสที่จะไปเที่ยวด้วยกันยากมากๆแล้วค่ะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะคะว่า <laughs> นานๆทีจริงๆค่ะ คือตั้งแต่เรียนด้วยกันมาได้รู้จักกันมา นี่เป็นครั้งแรกที่พวกหนูได้ออกไปแบบเที่ยวทริปแบบนี้ แล้วก็เก็บตังมานานพอสมควร ซึ่งทุกคน ต้องเก็บตังค์ ซึ่งแต่ละคนก็เก็บตังค์ไม่เหมือนกัน เพราะทุกคนค่าใช้จ่ายแตกต่างกันไป กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละพัน แต่ก็ ตั้งใจไว้แล้ว ทุกคนก็ตั้งใจ ทุกคนก็เห็นดีที่ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เอ่อ อย่างที่บอกไปนะคะว่าพวกหนูเองไปก็ ไปแค่สองคืนหนึ่งวัน เอ้ย เอ้ย สองคืนสามวันนะคะ ไปพักที่พัทยาหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ไปค้างพักที่เกาะล้านอีกหนึ่งคืนค่ะ ใช่ ก็ในการไปรอบนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นพี่ออฟเฟยเคยไปแล้ว ใช่ แล้วก็อ่าเป็นครั้งแรกของหนูกับพี่ล่าเลยมั้ง แล้วพี่คิมด้วยมั้งที่แบบไป แล้วแต่ว่าทุกคนแบบ ปกติที่พี่ออฟเฟอร์ไปเขาไปกับญาติพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอีก feel นึง แต่ว่าพอไปกับพวกหนูก็จะเป็นอีก feel นึงที่แบบเป็นแบบเพื่อนก็จะแบบตามสไตล์ตัวเองก็จะแบบเป็นอิสระในการแบบเที่ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นอะไรหลายๆอย่างในพัทยานะคะ แบบที่แบบไม่คิดว่าเอ้ยมันจะมีแบบนี้ แต่มันก็มีอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันก็เห็นหลายๆอย่างนะคะ มันก็เห็นหลายๆแบบ เห็นหลายๆอย่างหลายๆแบบนะคะ ทุกคน แล้วก็เห็นว่าโอ้ยแบบในประเทศไทยก็แบบมีคนแบบมาเที่ยวเยอะนะคะ พัทยานี่แบบต่างชาติแบบ เยอะมาก คือแบบตั้งแต่หนูรู้จักประเทศไทยแล้วได้ไปสถานที่อื่นๆ พบว่าสถาน คือ มันไม่ใช่ high season ด้วย แล้วคนก็เยอะขนาดนี้ แล้วหนูคิดว่าถ้ามันเป็นช่วงแบบ แบบอ่าช่วงแบบ high season เลยอะเทศกาลเนี่ยคนจะต้องเยอะมากๆแน่ๆนะคะ แต่ที่พวกหนูไปอะคือ ด้วยความที่ว่าบางร้านพวกเราไม่เคยไป พวกเราพวกหนูอะจะดูแบบเป็น เป็นเขาเรียกไงแบบเป็นแบบดูแบบตามแผนที่ดูตามรีวิวผ่าน TikTok ผ่านโซเชียลต่างๆ แล้วก็ไปไปนั่งกินตรงนั้นตรงนู้น <laughs> ตรงนี้ ซึ่งทุกคนก็ไม่รู้ว่าเอ้ยราคาร้านมันจะแบบประมาณไหนก็แบบไปนั่งกินแบบอุ้ยเจอแบบร้านนี้แพงจังแบบค่ากับข้าวแบบแพงมากแบบเราเอาค่ากับข้าวแล้วเอาไปซื้อกุ้งไปนั่งกินทะเลจะถูกกว่าไหมคือทุกคนก็จะแบบคิดเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือแบบมันก็คือประสบการณ์ประสบการณ์ที่แบบได้ไปนั่งกิน คือยอมรับว่าตั้ง เป็นร้านคืนแรกที่นอนพัทยา อ่า แล้วก็ไปกินร้านหนึ่งอ่ะ ค่ากับข้าวแพงมากๆพันกว่าเลยอ่ะ ใช่พันกว่า พันกว่าๆเลยค่ะทุกคนนั่นแหละ กินสี่คนหมดไปพันกว่าๆอ่า แล้วแบบมันไอ้นั่นด้วยไงคือแบบอาหารแบบไม่ไม่กี่เมนูเอง ซึ่งแบบมันแพงมากใช่ มันแพงมากๆ แค่น้ำแก้วเดียวก็แบบพาเป็นร้อยอ่ะคิดดูแบบร้อยสองร้อยใช่ค่ะทุกคนแบบ ก็แบบหืมแพงเลยอะไรประมาณนี้ แต่ก็ คิดไปคิดมาว่าโอเคเอาแบบเราเตรียมตังค์มาแค่นี้นะแล้วก็ เที่ยวตามงบที่เรามีอะไรประมาณนี้ ซึ่งในการจองโรงแรมก็จองแบบเนิ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโอเคกว่ามันจะถูก มันก็จะไอ้นั่นเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงแบบ high season เป็นช่วง season แบบเทศเทศกาลคนก็จะเยอะแล้วราคาทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างที่จะแพงมากๆด้วยใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้หนูก็เห็น เอฟ ซี เห็นพี่ๆบอกกันในเม้นต์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่าตั้งแต่พวกหนูมาเรียนที่ไทย พวกหนูก็อยากที่จะ แบบหาแบบประสบการณ์บ้าง เพราะว่าคือคนเราเรียนแล้วไม่ออกหาประสบการณ์อ่ะ มันก็ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็จะแบบเราก็ไม่ค่อยรู้อะไร แต่นี่คือแบบนานๆทีได้ออกไปเรียนรู้หาประสบการณ์ มันก็เป็นอีกเรื่องราว เป็นอีกประสบการณ์ที่เราเก็บกำมาแบบเป็นบทเรียนเรียนรู้ว่าเฮ้ยการละครั้งหนึ่งนะในชีวิตได้แบบมาเที่ยวที่ไทยได้แบบมาเรียนที่ไทยได้แบบไปตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ก็ยังรู้สึกแบบมีโอกาสแบบได้เล่าให้กับคนอื่นฟัง แล้วก็เป็นประสบการณ์ให้กับชีวิต แล้วก็เป็นโอกาสดีๆที่เราจะเรียนรู้มันมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะคือไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นจะคิดยังไงนะคะ แค่ หนูก็แค่คิดว่าเอ้ยในการไปเที่ยวรอบเนี้ยคือมันไม่ได้แปลว่า มันไม่ดีแต่ว่าหนูแค่มองว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้อยู่กับเพื่อนๆได้ใช้ ชีวิตร่วมกันกับเพื่อนๆภายในระยะสามวัน แต่มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นด้วย ถึงแม้ว่าเราจะมารู้จักกันในรั้วมหาลัยไม่กี่ปี แต่เราก็ อาจจะเจอกันบางทีเรียนอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ได้เจอกันเลยด้วยซ้ำเพราะทุกคนต่างมีหน้าที่เรียน ช่วงเรียนก็คือเรียนมากๆ จนแบบไม่ได้มีเวลาที่จะทำคลิปหรือทำคอนเทนต์เลยใช่ค่ะ นอกจากแบบวันเวลาว่างจริงๆ และหนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ออกไปมากกว่าคนอื่น เพราะว่าหนูอ่ะทำเกี่ยวกับคลิปแล้วอาจารย์ก็จะจ้างหรือว่า ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไง แต่ว่าหนูชอบเข้าร่วมเกี่ยวกับโครงการนั่นนู่นนี่ต่างๆ แล้วก็ได้ออกไปถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ได้เรียนรู้ได้เข้าร่วมโครงการว่าเอ้ยในประเทศไทยอ่ะมันจะมีแบบในการเรียนจะมีโครงการแบบนี้เรื่อยๆ แล้วเราก็ได้ไปเรียนรู้ว่าแต่ละโครงการนั้นอ่ะเป็นยังไง มันก็เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ แล้วก็เผื่ออนาคตข้างหน้าที่อยากจะทำงานที่ไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ บางคนถามว่าคนลาวเรียนที่ไทยอ่ะ สามารถทำงานที่ไทยได้ไหม ตามตามความเป็นจริงอ่ะคือมันสามารถทำได้ เพราะว่าคนลาวที่เรียนจบในมหาลัยประเทศไทยก็เยอะ แล้วก็ทำงานที่ไทยก็เยอะ แต่ว่าบางครั้งคนไทยบางคนอาจจะยังไม่รู้ บอกว่าเอ้ยคนลาวส่วนน้อยจะทำงานที่ไทย แต่ความเป็นจริงคือเขาไม่ได้ทำ YouTube เขาไม่ได้ออกสื่อให้ใครรู้เหมือนกับหนูใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงที่แบบหนูรู้จักคนลาวหลายๆคนที่เขาเรียนที่ไทยจบมาเขาก็ทำงานที่ไทยกันก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานในบริษัททำงานในอะไรต่างๆ นานาที่แบบเขาเรียนจบที่แบบเขาอยากจะทำงานนะคะ มันก็เยอะแยะมากมายมีทั่วๆไป แต่มันไม่ได้ออกสื่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ บอกไปนะคะว่าคือพวกหนูมาเรียนนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นความตั้งใจของพวกหนูที่ได้มีโอกาสอยากจะมาเรียนต่อที่ไทย แล้วก็เป็นความตั้งใจที่พวกเราเก็บตังค์ไว้ตั้งแต่นานๆแล้วนะคะ ตั้งนานแล้ว แล้วก็เป็นการวางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วพวกเราไม่ได้มีโอกาสไป เนื่องจากว่าเงิน เนื่องจากว่าเงินแล้วก็เวลาสองอย่างนี้มันไม่พร้อมกัน เพราะว่าพวกเราเรียนคนละชั้นปีกัน แต่ว่าพอปีนี้คือมันตรงกับช่วงเปิดเรียนแล้วมันยังแบบไม่ได้เรียน ก็เลยโอเค ก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวกันสามวันสองคืน นั่นแหละค่ะ แค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะมาบอกว่า อ่าไม่ต้องสงสารพ่อกับแม่พวกหนูก็ได้ค่ะ เพราะว่าเอ่อพวกหนูไม่ได้ขอตังค์พ่อกับแม่ใช้ใช่พวกหนูหาตังค์แล้วก็แบ่งส่วนในการเก็บ ไม่รู้ว่าคนอื่นเก็บตังค์ยังไง แต่ว่าสำหรับพวกหนูคือก็จะมีการ แบ่งเก็บตังค์ว่าอันนี้คือส่วนเรียนนะ อันนี้คือ คนที่หาตังค์ใช้เองจะรู้ดีว่าการใช้ตังค์เราเราควรระมัดระวังในการใช้มากแค่ไหน แต่จะแตกต่างก็มันก็แล้วแต่เนาะบางคนก็จะยังแบบไม่ได้คิดถึงขั้นตอนนั้น บางคนแบบพ่อแม่โอเคมีตังค์ให้ส่งเรียนมันก็ดีไป แต่ว่าสำหรับคนที่หาตังค์ด้วยตัวเองแล้วเรียนอะ แล้วทำงานหาตังค์ด้วยตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้อะมันจะคิดว่าเอ้ยในการใช้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบอะมัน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 ต้องทบทวนกี่รอบมันถึงจะใช้ออกไปได้อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ มันก็มีประมาณนี้ มันไม่ได้มีอะไรมากเลย คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็ออกมาเล่าแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นคำตอบที่ เอ่อ อยากจะตอบจริงๆ เพราะว่าไม่อยากให้แบบมองเพื่อนๆหนูเป็นแบบนั้นนะคะ หนูก็อยากอธิบายว่าเฮ้ยเพื่อนๆหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คือพวกเรามีความตั้งใจที่จะไปเที่ยว แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาแบบไปทำอะไรที่แบบให้มันเสียหาย หรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีหรือแบบทำให้พ่อแม่เดือดร้อน หรือทำให้คุณเดือดร้อน แต่พวกหนูไปกันด้วยที่ว่า เอ่อ มีโอกาสที่อยากจะไปใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อน แล้วก็ไปเที่ยวด้วยค่ะ ใช่ แค่นี้เองค่ะ ไม่มีอะไรมากเลย แต่ยอมรับว่าทะเลในพัทยาสวยมาก คือแบบในเกาะล้านอะคือชอบมาก คือมันมีเกาะอะไรนะ เกาะตา ตายาย แล้วก็เกาะตาแหวน คือชอบมากค่ะ อยากแบบไปขี่ไออ่า บานาน่าโบ๊ท ฮะ อ่านั่นแหละมั้ง <laughs> จำไม่ได้ ไอที่แบบเป็นบานาน่า บานาน่าโบ๊ทอะ เออ นั่นแหละ เราอยากไปขี่มัน แล้วก็ แล้วหนูก็ได้ขับมอไซค์ในเกาะด้วย เป็นอะไรที่แบบสนุกมาก แบบได้ขับ แล้วคือหนูไม่เคยขับมอไซค์ที่มันไม่มีเกียร์ ปกติขับมอไซค์ที่บ้านจะเป็นขับมอไซค์แบบมีเกียร์ แต่ว่าพอไปขับในเกาะล้านมันไม่มีเกียร์ค่ะ มันไม่มีเกียร์แล้วต้องขับฝั่งซ้ายด้วย หนูแบบงง แล้วทุกคนเข้าใจว่าในเกาะมันตรงที่เป็นหาดตาแหวนตายายอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบภูเขาที่ชันมากๆ สูงชันแห้งหลาย แล้วพวกหนูขับนี่แบบ เบรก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 พวกหนูอะมันไม่ค่อยอยู่ด้วยไอตัวของหนูอะใช่หนูกับพี่คิมซึ่งพี่คิมไม่กล้าขับพี่ลาไม่กล้าขับมีแต่หนูกับอาเฟยขับคนละคันพี่คิมนะนั่งกับหนูพี่คิมอะคือพวกเราไปเดินการเดินทางพวกเราก็จะใช้ในการดู จี พี ก็จะดูผิดบ้างกลับรถนะเนี่ยค่ะเกือบโดนรถชนหลายรอบมากเพราะว่าคนในพื้นที่เขาขับรถเร็วมากๆคือพูดตรงๆนะคะว่าคนในพื้นที่เขาขับรถเร็วมากคือแบบเขาขับรถแบบด้วยความที่ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะแล้วนักท่องเที่ยวเขาแบบต้องต้องเช่ารถ อยู่แล้วคนที่แบบในนั้นอ่ะคนที่ไปเที่ยวเขาต้องเช่ารถแล้วประเด็นหลักๆคือคนพื้นที่เขาขับรถเร็วมากเขาขับรถเกือบชนหลายรอบเลยเขาขับมาเร็วแล้วมันเป็นทางโค้งเขาขับมาเร็วมากใช่มันแบบหลายรอบมากเกือบโดนรถชนอันนี้พูดความจริงเลยค่ะแล้วก็มันเป็นซอกซอยเยอะแต่มันทะลุหากันซอกซอยเยอะมากๆแต่ยอมรับว่าถ้าแบบเน้นพักผ่อนอะไรเงี้ยคือแบบดีสุดๆเลยแบบอ่าชอบตอบโจทย์คือมันโอเคมากๆเลยค่ะ แล้วข้างในอ่ะมีโรงเรียนมีวัดด้วยในเกาะมีโรงเรียนมีวัดมีแบบ เซเว่นแบบมีอะไรคือครบเลยในนั้นแบบไม่ต้องไปไหนคือในนั้นมีให้ทั้งหมดเลยในเกาะนั้นนั่น แบบมีโรงเรียนมีอะไรทุกอย่างเลยอ่ะดีมากๆเลยค่ะแบบเป็นอะไรที่แบบ perfect มากใช่ดีมากๆแล้ว การเช่ารถการอะไรต่างๆคือมันมันก็ดีแต่ว่า ค่ากับข้าวค่าอาหารก็ แล้วแต่แล้วแต่บางทีมันก็มีร้านที่ถูกบ้างแพงบ้างมันปะปนกันไปนะคะ โอเคทุกคนในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากออกมาตอบแค่นี้นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะเริ่มเข้าสู่การเรียนแล้วขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่เข้าใจนะคะในทริปเที่ยวนี้พวกหนูเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเรื่องไม่ดีแต่แค่ไปเที่ยวก็แค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ